สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญออกมาแต่เช้าหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เช้าเยอะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ มองไม่เห็นกล้องเลยค่ะ เพราะว่าแดดมันส่องค่ะ ฝั่งแม่น้ำค่ะ แล้วยายเพ็ญก็นั่งบนโขดหิน อยู่กลางแม่น้ำ เมื่อก่อนนี้ยายเพ็ญออกมาบ่อยค่ะ มาแต่เช้า ช่วงที่ยายเพ็ญอยู่บ้านคนเดียว ตอนที่ยังไม่มีแฟนค่ะ ออกมานั่งไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็แผ่เมตตาอยู่ฝั่งแม่น้ำนี้ค่ะ มาบ่อยค่ะเมื่อก่อน และเมื่อก่อนยายเพ็ญปฏิบัติธรรมเข้มงวดกว่านี้ค่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียวอะไรมันก็รู้สึกว่ามันมีเวลาให้ตัวเองเยอะกว่าปกติ แล้วก็ไม่ต้องไปเกรงใจใครเนาะ <laughs> แล้วก็เวลายายเพ็ญนั่งอยู่บนโขดหินฝั่งโน้นนะคะ โขดใหญ่ๆฝั่งโน้นที่ยายเพ็ญไปนั่ง ตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยายเพ็ญก็นึกถึงพญานาคเนาะ <laughs> ก็ <laughs> ความเชื่อ ความเชื่อ <laughs> ก็ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็แผ่เมตตา มีปลาตัวเล็กๆค่ะ ขึ้นฝั่งมา ขึ้นฝั่งมามันก็ติดหินเล็กๆตรงนี้ค่ะ ข้างๆนี้หินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ว่ายตึ๊ดๆๆอะไรเงี้ย ตวัดหางเร็วๆ ใกล้ยายเพ็ญมากเลยค่ะ ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่ากำลังนึกถึงพญานาค ก็เลยคิดไปว่า โอ้ สงสัย สงสัยบารมีท่านมาโชว์ว่า เออ รับรู้นะ อะไรเงี้ย คิดไปเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ายายเพ็ญก็มีความเคารพเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความเคารพ มีอีกวันหนึ่งยายเพ็ญก็นั่งถัดไปฝั่งโน้นค่ะ อ่า ยายเพ็ญถือ เอ่อ หนังสือ เอ่อ สวดมนต์เล็กๆมาก็มานั่ง ตอนเช้าก็มักจะมีคนวิ่งออกกำลังกาย ยายเพ็ญก็นั่งเงียบนั่งอยู่เฉยๆฝั่งแม่น้ำ แล้วก็ มีชาวนอร์เวย์คนหนึ่งผู้หญิงค่ะ เขาก็วิ่งมา <laughs> เขาวิ่งมา เขาเห็นปลามันบ้วนขึ้นค่ะเพื่อนๆ ปลามันบ้วนขึ้นอย่างแรงเลย บ้วนขึ้นที่เก่า บ้วนขึ้น แล้วก็บ้วนขึ้น มันเหมือนกับปลาตกเบ็ดอะ มันก็ มันก็หางมันก็ติ๊ดๆๆอะไรเงี้ย แล้วน้ำมันก็กระจายเนาะ <laughs> ทีนี้ <laughs> คนนอร์เวย์เขา เขาตะโกนใส่ยายเพ็ญบอกปลาติดเบ็ด ปลาติดเบ็ด เขาว่าอย่างนั้น เขาก็คงคิดว่ายายเพ็ญนั่งตกปลาฝั่งแม่น้ำ <laughs> <laughs> คือเสียงมันดังเสียงปลาบ้วนมันดังขนาดนี้ทำไมยายเพ็ญจะนั่งอยู่เฉยๆอีกเขาก็คงคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ยายเพ็ญก็มีความปิติค่ะที่เห็นปลาขึ้นขึ้นใกล้มากเลยไม่ได้ไปทำบุญใส่บาตรค่ะพักนี้ ก็อยู่บ้านหลายอาทิตย์แล้วค่ะ <laughs> ก็ เอ่อ วันธรรมดาน่ะอยู่บ้านอยู่แล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยมักจะไปค่ะเมื่อก่อนไปวัดค่ะ พักนี้ตั้งแต่ เอฟ ซี บอกว่าให้อยู่บ้านมั่งเอาอกเอาใจแฟนบ้าง เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาก็อยู่บ้านวันธรรมดาเขาก็ทำงาน <laughs> เขาก็ต่อว่ามาเนาะว่ายายเพ็ญไม่ค่อยจะใส่ใจเสาร์อาทิตย์มาก็ไปวัดไปวัด ปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ปฏิบัติได้เขาก็ว่าอย่างนี้ เอ่อยายเพ็ญฟังแล้วยายเพ็ญก็ปิติปลื้มใจที่ ที่ เอฟ ซี เป็นห่วงค่ะ ความจริงเมื่อยายเพ็ญ เห็น เอฟ ซี เป็นห่วงยายเพ็ญก็เป็นห่วงกลับเหมือนกันค่ะกลัว กลัวเขาจะไม่สบายใจ เพราะว่าดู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 เหมือนกับว่าเขาเป็นห่วงแล้วก็หวังดีกับยายเพ็ญมากเลยค่ะ อุ้ยเรือ เรือค่ะอุ้ย เวลามันอุ้ย เวลาเรือมันวิ่งค่ะ เพื่อนๆน้ำมันก็จะตีอุ้ย เปียกหมดละ รองเท้าเปียกหมดเลย เวลาเรือมันวิ่งค่ะแล้วน้ำมันก็จะตี อุ้ยรองเท้าเปียกหมดเลยเท้าเปียกหมดเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน <laughs> เรือมันวิ่งแล้วน้ำมันก็จะตีขึ้นเดี๋ยวยายเพ็ญจะขึ้นไปต่อข้างบนนะคะเพื่อนๆ เวลาอยู่เฉยๆไม่มีเรือมันก็ไม่ตีค่ะโอ้ยเปียกหมดเลยค่ะ กางเกงเปียกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายเพ็ญจะไปนั่งโขดหินฝั่งโน้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้ มานั่งเอาบรรยากาศด้วยค่ะ อืม มีที่นั่งใส่กระเป๋าเล็กๆมาด้วยค่ะ มันเพราะว่าตอนเช้าน่ะหินมันมันจะเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆหินเย็นเย็น นั่งกลัวจะเป็นปอดบวม นี่แหละแล้วก็เอ่อ ยายเพ็ญฟังและอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งก็บอกว่าไม่อยากให้ยายเพ็ญไปบวชเลยเป็นห่วงลูกเป็นห่วงแฟนเนาะ เพราะว่าความห่างเหิน เอ่อยายเพ็ญก็ขอตอบ เอฟ ซี คนนี้ว่าขอบคุณที่ ที่เป็นห่วงค่ะขอบคุณมากๆแต่ ถึงยังไงยายเพ็ญก็ตั้งใจจะไปบวชแล้วการบวชครั้งหนึ่งในชีวิตมันเป็นการดี เพราะว่า ตั้งแต่ยายเพ็ญย้ายออกมา อ่าย้ายเข้ามาอยู่กับแก เอ่อยายเพ็ญก็ไม่ค่อยได้ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันค่ะเพื่อนๆไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรมเหมือนเมื่อก่อน ก็อยู่อยู่ทางโลก ทางโลกโดยตรงเลยค่ะ อยู่แต่ทางโลก ยายเพ็ญไปหาลูกเมื่อวาน เมื่อวานนี้ไปเขาก็ตอบค่ะ เขาก็ดีใจ เมื่อวานนี้หมอก็เปลี่ยนยาใหม่อีก ยาจากยาแรง ก็ไปให้ยาแรงอีก คือยาแรงทั้งสองยาแต่คนละยี่ห้อค่ะ เพราะว่ายามันไม่ work ตามที่ยายเพ็ญพูด เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็หมอจะเช็คนั่นเช็คนี่ แล้วจะส่งเข้า เข้าสแกน เข้าเรื่อยเลยค่ะ เพราะว่าเขาหาอะไรไม่เจอ เดี๋ยววันนี้ยายเพ็ญก็จะไปเยี่ยมเขาก็ไปเยี่ยมทุกวันเลยค่ะ มีวันหนึ่งที่ยายเพ็ญไม่ได้ไปเยี่ยม ก็โทรไปถามเขา เพราะว่ายายเพ็ญอยู่ข้างนอกแล้วไปไม่ทัน เพราะเวลาเยี่ยมเขาให้อ่าวันหนึ่งแค่สามชั่วโมงค่ะ ต่อวัน ขอโทษทีนะคะยายเพ็ญใส่แว่นตา เพราะว่ามันแสบตา <laughs> ลืมบอกไปค่ะ มันแสบตายายเพ็ญไม่อยากจะถอด เพราะว่ามันแสบตาและตามันจี นี่ค่ะจะมาตอบ เอฟ ซี ว่ายังไงยายเพ็ญก็ไปบวชแล้วก็ยายเพ็ญยกบุญให้ เอฟ ซี ทุกคนที่สนับสนุน ให้ผู้มีพระคุณทุกคนและพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะ แล้วก็ยกบุญให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยกยกบุญให้ตัวเองผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันยายเพ็ญจะปฏิบัติธรรมอย่างเข้มงวดค่ะ ในช่วงเข้าพรรษานี้ ก็ยังมีคนถามอยู่ยายเพ็ญได้บอกไปแล้ว แต่ก็จะตอบอีกค่ะว่าพักนี้ยายเพ็ญไม่ได้ทำงานค่ะยายเพ็ญถึงไปบวชได้ ถ้าเกิดว่าทำงานยายเพ็ญก็ไปบวชไม่ได้ค่ะ ก็นี่แหละจะไปบวชให้ผู้มีพระคุณที่ที่สนับสนุนและผู้ให้พ่อแม่ยายเพ็ญก็นึกถึงตลอดค่ะ กล่าวถึงพ่อแม่เดี๋ยวยายเพ็ญขอพูดนิดนึงเมื่อวานนี้ทางวัดก็ส่งส่งการทำบุญผ้าป่าวันวิสาขบูชา ทาง Facebook ยายเพ็ญเห็นยายเพ็ญก็ส่งเงินส่งปัจจัยเข้าไปแล้ววิบนะคะวิบเข้าไปแล้วมันไม่ออกเพราะว่าบัตรยายเพ็ญมันติดขัดค่ะ ทีนี้ยายเพ็ญก็ไปยืนกดอยู่หน้า <laughs> หน้ารูปพ่อ ไปจิ้ม ไปจิ้มโทรศัพท์อยู่หน้ารูปพ่อไว้ส่งเงินไปให้ให้พ่อให้แม่อนุโมทนาก็มีกระดูกแม่ชิ้นหนึ่งอยู่กับรูปของพ่ออยู่บนถ้วยข้าวสารสำหรับปักธูปที่ยายเพ็ญเอาไปตั้งเอาไว้ <laughs> ทีนี้แฟนยายเพ็ญเห็น เห็นก็บอกเธอทำอะไร <laughs> แล้วเพ็ญก็บอกว่ายายเพ็ญกำลังจิ้มจะกำลังส่งเงินไปให้ทางวัดส่งปัจจัยไปให้ทางวัด พ่อแม่จะได้เห็นจะได้อนุโมทนาบุญด้วยแกมองยายเพ็ญตลกมากเขามองเห็นพอดียายเพ็ญก็ไม่ได้ให้เขาเห็นเราก็อายเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่เชื่อเรื่องนี้เนาะยายเพ็ญก็เชื่อ ตามเรื่องตามราวของยายเพ็ญนั่นแหละจิ้มให้พ่อแม่ดูนะเออพ่อแม่ดูนะอนุโมทนาบุญด้วยนะอะไรเงี้ย <laughs> ก็ตลกดีทีนี้ยายเพ็ญจิ้มไม่ออกเขาก็ถามว่าจะส่งเงินไปไหนบอกฉันจะส่งเงินฉันส่งไม่ได้ส่งปัจจัยไปให้ทางวัดไปทำบุญให้พ่อให้แม่ อืมบอกทำบุญอ่าพระป่าวันวิสาขะ ก็บอกว่าเท่าไหร่เออยายเพ็ญก็ส่งไปตามจำนวนนั้นนิดหน่อยเขาก็ส่งให้ตามจำนวนนั้นนิดหน่อยค่ะตามที่ยายเพ็ญจะส่ง <laughs> เขาก็ได้บุญไปสาธุสาธุ <laughs> เออนั่นแหละก็เลยย้อน นึกถึงก็เลยถือโอกาสพูดเลย เอฟ ซี ก็ถามมา <laughs> ว่าอ่าแฟนยายเพ็ญหล่อไหม ถ้าจะถามว่าหล่อไหมสำหรับตาของยายเพ็ญนะคะไม่หล่อค่ะ <laughs> หน้าตาธรรมดาแต่เขาก็เป็นคนดีค่ะ ยายเพ็ญก็ไม่เคยว่าเขาไม่ใช่คนดี <laughs> นอกจากเรื่องผู้หญิงเท่านั้นเขาเป็นคนดีแล้วก็ยายเพ็ญรักเขา เขาไม่ใช่คนหล่อยายเพ็ญก็ไม่ใช่คนสวย <laughs> ปกติธรรมดา พูดถึง ความหล่อยายเพ็ญก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนหล่อค่ะ อืมยายเพ็ญไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนหล่อแต่ก็มีบ้างก็เรียกว่าเกือบหล่อหรืออะไรเงี้ย ที่ ที่ยายเพ็ญเห็นว่า หล่อนะคะ ก็เป็นดารา <laughs> ตอนนี้ไปดาราแล้วค่ะ เอ่อเป็นดารา เอ่อสมัยเป็นวัยรุ่น ก็เคยเห็นนะหนังคาวบอยที่ดาราชื่อคลินต์ อีสต์วูด เป็นหนังคาวบอยคนนั้นน่ะ เขามักจะแสดงเป็นพระเอก <laughs> ก็เรียกว่าเขาหล่อค่ะ เขา smart แล้วก็หล่อหุ่นดีสูงหล่อ หล่อมาก คลินต์ อีสต์วูดคิดว่าบางคนคงรู้จัก ถ้าเด็กรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จักสำหรับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อายุมากก็อาจจะจำได้ค่ะว่าเป็นใคร เพราะว่าเราดูหนังคาวบอยบ่อยนะคะ <laughs> เมื่อก่อนนี้สมัย หนังกลางแปลงค่ะปูสาดปูเสื่อรอหนังการ์ตูน รถหนังขายยาและส่วนมากเขาจะมาฉายหนังคาวบอยค่ะเพื่อนๆ <laughs> สมัยเป็นเด็กฉายหนังคาวบอยให้ดู แล้วก็ยายเพ็ญก็มักจะเอาเสื่อไปปูจองก่อนแล้วก็ไปแต่วันเลยค่ะ ไปกับพี่สาวหรือไปกับน้องหรือว่าไปกับเพื่อนบ้านที่รุ่นเดียวกันนะคะ ไปรอดูหนังการ์ตูน แล้วก็ไป ได้ที่ดีๆอยู่หน้าจอดีๆ ไปนู่นเลยค่ะไปหนังเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ เอ่อแล้วก็เอ่อหล่ออีกคนหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เป็นคน คนนี้เป็นคนสมัยใหม่ น้องๆที่เป็นคนสมัยใหม่ รุ่นรุ่นหลังอาจจะจำได้ค่ะ คือ เอ่อทอมครูซ <laughs> ยายเพ็ญคิดว่าเขาหล่อค่ะ เอ่อแต่แต่เดี๋ยวนี้ยายเพ็ญไม่กล้าพูดว่า เขาหล่อ แต่สมัยโน้นน่ะ หล่อค่ะ เพราะว่าตากลิ้มนะคะ ตาเป็นประกายหล่อ แล้วหุ่นดีโอ้เมื่อก่อนนี้ชอบ มีสองคนนี้ค่ะ ที่บอกว่าหล่อ แล้วก็มีคนเกือบหล่อหลายคนค่ะ <laughs> มีมีเกือบหล่อหลายคน ที่มองมองค่ะ แต่ยายเพ็ญไม่รู้จักนะคะ <laughs> นั่นแหละก็เลยก็เลยว่า แฟนยายเพ็ญไม่หล่อ มันก็เริ่มจากตรงนี้ก็ไปถึงดาราเลยค่ะ แต่เอ่อ พูดถึง ยายเพ็ญชอบชอบผู้ชายประเภทไหนยายเพ็ญก็ไม่ได้ติด เอ่อความหล่อหรือไม่หล่ออะไรหรอกค่ะ ยายเพ็ญติด ตรงที่ว่าทัศนะตรงกันเข้าใจกัน หรือว่าภาษานอร์เวย์เรียกว่า kjemi kjemi ก็คือภาษาไทยก็คงจะเป็นทัศนะความรู้สึกตรงกันเข้าใจกัน คือเราไม่ต้องพูดด้วยปากเราก็จะเข้าใจกัน มาจากข้างใน แล้วอะไรเงี้ย คือรู้ใจกันอะไรเงี้ยค่ะ ยายเพ็ญขอพูดแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ พ่อบ้านอยู่บ้านค่ะ ตอนที่ยายเพ็ญออกมาอยู่เขา เขานอน เขาก็ นอนนานหน่อยค่ะวันนี้เพราะว่าวันนี้เขาจะไม่ไม่ทำงาน ที่ออฟฟิศเขาจะ ทำงานอยู่ที่บ้าน ยายเพ็ญก็กะว่า ออกมา ออกกำลังกายนิดหน่อยกะว่าไหว้พระสวดมนต์นิดนึง แล้วพอดีนึกถึงเพื่อน เอฟ ซี ก็เลยขอพูดนิดนึง ในเวลาเดียวกันไปเลยค่ะ ยายเพ็ญกลับไปก็ เอ่อจะไปรีดผ้าให้แกค่ะเพราะว่า อ่าซักผ้าไว้ แกใส่เสื้อเชิ้ต แล้วเสื้อเชิ้ตไม่รีดก็ไม่ได้ถ้าเป็นเสื้อยืดยายเพ็ญก็ไม่ยืดไม่รีดหรอกค่ะ พูดถึงแกก็เป็นคนง่ายอยู่ แต่ก็เกรงใจแกเนาะ เพราะว่ายายเพ็ญก็ เอ่อยังไม่รู้ใจแกมากเท่าไหร่ ก็จะพยายาม พยายามทำความเข้าใจ แกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆจากเพื่อนมาเป็นแฟนระยะมันมันสั้นยายเพ็ญก็เลยคิดว่า มันต้องใช้เวลาในการศึกษา ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ศึกษาอารมณ์เขาค่ะ บางทียายเพ็ญก็น้อยใจเพราะว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจผิด บางทีดูว่า ยายเพ็ญพูดสองคำสามคำซ้ำกันรำคาญและอะไรเงี้ย ยายเพ็ญก็น้อยใจเนาะ เพราะว่าบางครั้งก็คิดว่าเขาคงไม่ได้ยิน หรือว่าบางครั้งเขาคงไม่เข้าใจที่เราพูด มันก็เลยทำให้เราย้ำ คำเก่า สองสามครั้งอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ตอบมาเหมือนกับว่า พูดมาก อะไรเงี้ย ยายเพ็ญก็น้อยใจน้ำตาตกครั้งหนึ่ง <laughs> ยายเพ็ญก็ขี้น้อยใจเหมือนกันค่ะเพื่อนๆบางครั้ง อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นบางอย่างเท่านั้นเอง โดยเฉพาะความรักเนี่ย ใจมันจะเปราะบางนิดหน่อย โห พูดไปแล้วยังไงวัยรุ่น <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ มันจะไปกันใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญจะออกมา เอ่อ เล่า <laughs> เล่านั่นเล่านี่ ตามภาษาเนาะ ยายเพ็ญก็ใส่ส่วนมากจะใส่แต่ชุดเก่าๆนี่แหละ โดยเฉพาะข้างนอกเนี่ยจะใส่แต่เสื้อผ้าคลุมเก่าๆ เพราะว่าอันนี้มันกันลม กันหนาว เดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆรับฟัง เพื่อนๆจะได้ติชมมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ายายเพ็ญก็บางครั้งก็ ดูกระจกแต่ไม่มั่นใจตัวเอง เพื่อนๆก็คือกระจกของยายเพ็ญ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเอาไม้เสียบกล้อง เสียบตรงตักยายเพ็ญแล้วก็จะได้มีมือว่างๆค่ะ ขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงและสนับสนุน รับชมรับฟังให้กำลังใจยายเพ็ญขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน จงอยู่เย็นเป็นสุขมั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรม สุขกายสุขใจสมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง ขอให้พ้นจากทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวงและมีความสุขสวัสดี สุขทั้งกายทั้งใจยิ่งยิ่งขึ้นไปในกาลบัดนี้แล้วด้วยเทอญ สาธุค่ะ สาธุสาธุ เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะที่ยายเพ็ญนั่ง พูดอยู่กับเพื่อนๆก็มีหงส์ลอยมาค่ะ โดดเดี่ยวเดียวดาย น่าสงสารจัง ตัวใหญ่มากเลยค่ะ สวยงามมาก